ครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะ มาย่อยเอาดาวมดจากต้นไผ่นะครับ เพื่อจะไปทำมดบอลนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในรังกันเลยนะครับ แล้วเรามา ทำเสร็จเรามาลองใช้กันดูนะครับว่า skill มันจะออกดีไหมครับผม นี่นะครับ เราก็เข้าไปที่ตัวมดนะครับ นี่นะครับ ใช้สิบสองเปลือกนะครับ โอเคครับ ได้แล้วนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะทำเขี้ยวยักษ์นะครับ เราไปมดที่ ผมชอบก่อนนะครับ มดบอลก่อนนะครับ นี่นะครับ เราจะมาเปิดสกรีนเจ็ดนะครับ ใช้มดส้มหกเปลือกนะครับ หนึ่งครับ โอเคนะครับ ใช้เปลือกส้มนะครับ นี่นะครับ ประสบการณ์อยู่ที่ สองล้านสามร้อย สองล้านสามสิบเอ็ดล้านนะครับ นี่นะครับ เราไปเปิดกันเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วตอนนี้เราก็มาอัพ ฟอยล์ก่อนนะครับ โอเคครับ สมบูรณ์นะครับ เรามาดูดาวที่แปดนะครับ ว่าต้องใช้อะไรบ้างครับผม ดาวที่แปดต้องใช้ตัวซ้ำสองตัวนะครับ มดสองตัวนี้ก็ สามหมื่นนะครับ มดบอลนะครับ โอเคครับ เราได้แล้วนะครับหนึ่งตัว ตอนนี้ก็ไปทำไข่มดนะครับ นี่นะครับ ใช้เปลือกส้มสี่นะครับ โอเคครับ เปลือกส้มสี่ ทีนี้เราก็มาอัพ skill สี่ของไข่มดนะครับ โอเคครับ ตึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไปที่เขี้ยวยักษ์นะครับ มดเขี้ยวยักษ์นะครับ นี่นะครับ ใช้เปลือกสองนะครับ โอเค เรามาเริ่มอัพ skill เลยนะครับ โอเค เราไป skill ที่สองนะครับ มดพิเศษสามนะครับ ใช้สามเปลือกเหมือนเดิมครับ แล้วก็น้ำหวานนะครับ สิบสองล้านนะครับ โอเคครับเรามาอัพต่อนะครับ โอเคครับแล้วก็ไป ดาวที่สามนะครับ ประสบการณ์ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบห้าผมไม่แน่ใจว่า จะพอไหมครับโอเคครับพอครับ ใช้เปลือกส้มสี่นะครับ น้ำหวานสิบหกเอ็มนะครับ โอเคครับสมบูรณ์ครับ ครับแล้วเราก็มาย้ายนะครับ สปอยไม่พอนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองใช้กันเลยนะครับ ว่ามันจะโจมตีเขาโอเคไหมครับ เราเข้าไปที่สลับมดก่อนนะครับ นี่ครับสลับ ใส่เขี้ยวยักษ์เข้าไปนะครับ โอเคนะครับผม แล้วเราก็ เตรียมตัวไปเริ่มกันได้เลยครับ ส่งไว้ในแปลงนะครับรอเขามาตีนะครับผม เราก็นั่งดู ดูมดนะครับ ว่าตอนนี้จะกันเขาอยู่ไหมครับเพราะว่าเรามีบอลสองดาวแดงนะครับผม โอเคครับเราเข้าไปดูมดนะครับ ล้านหนึ่งนะครับ โอเคครับจอแดงแล้วนะครับ เพื่อนผมกำลังเสริมเข้ามานะครับตัวหนึ่งนะครับ โอเคครับเรามาดู กัน ว่าตีเราตายไปเท่าไหร่นะครับ สายลำเลียงนะครับผมเรามาดูที่ skill ยักษ์ออกเจ็ดนะครับ สิบสองออกเก้าหมื่น ยังนะครับต้องรอระบบ อัพก่อนนะครับ เดี๋ยวเราดึงทับกลับก่อนนะครับผม